I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้จะพาเข้าไปเยี่ยมชมที่ดินแปลงที่เหมาะในการลงทุนนะครับ หรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ เป็นที่ดินแปลงไซส์เล็กๆนะ200 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ถนนเลียบคลอง 13 ฝั่งตะวันออกนะครับ ตรงนี้ขึ้นกับตำบลคลอง 13 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ ส่วนการเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าออกได้ 2 ด้านนะ ฝั่งด้านนี้นะมาจากถนนรังสิตนครนายกฮะเลี้ยวซ้ายถนนเลียบคลอง 13 ฝั่งตะวันออกเข้ามา 4.5 กิโลเมตรนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะร้านขายของชำเล็กๆนะฮะ จุดสังเกตนะครับ จะมีร้านขายของชำเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะฮะ พอเลยร้านขายของชำมาก็จะมีซอยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงปากซอยจะเป็นลักษณะเป็น ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญนะฮะตรงปากซอยนะครับ จริงๆที่ดินของเราสามารถเข้าได้2ซอยนะ ซอยนี้ซอยหนึ่งแล้วก็ตรงไปอีกหน่อยนึงนะครับก็จะมีซอย ในโครงการมี2ซอยนะจุดสังเกตตรงปากซอยผมจะมีติดป้ายไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยเนี้ย300 เมตรนะครับ เข้าไปในซอย300 เมตรที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จากที่เรียนแจ้งที่ดินเข้าออกได้2ซอยนะ ซอยนี้จะสะดวกกว่าส่วนรายละเอียดของที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าที่ดินแปลงด้านหน้าเรานี่เลยนะเนื้อที่200 ตารางวานะครับ ราคาขายอยากจะบอกว่าขายเท่าราคาประเมินเลยนะครับ ตารางวาละ 2,500 บาทนะครับ ราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่คลอง 13 ฝั่งตะวันออกนะครับ ตรงนี้ขึ้นกับตำบลคลอง 13 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เป็นรอยต่อ กับจังหวัดนครนายกฮะ ส่วนการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินมาจากปากซอยถนนเลียบคลอง 13นะครับมาเพียงแค่ 300 เมตรที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะสามารถเข้าได้2ซอยนะครับ ถ้าเข้าซอยนี้ก็ที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สามารถเข้าได้2ซอยนะฝั่งด้านโน้นนะที่มีเสาไฟฟ้านะครับ ฝั่งโน้นก็เข้าออกได้นะครับ ถ้าเข้าฝั่งโน้นก็ที่ดินจะอยู่ด้านขวามือ สำหรับท่านที่มาทางถนนรังสิตนครนายกนะครับ วิ่งเข้ามาตรงถนนเลียบคลอง 13 ฝั่งตะวันออกเข้ามาประมาณ 4.5 กิโลเมตร หรือว่า 4 กิโลครึ่งฮะที่ดินของเรา ก็เลี้ยวขวาเข้ามาในซอย 300 เมตร ก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้นะครับ ปัจจุบันที่ดินของเรายังไม่ได้ถมนะครับ เป็นลักษณะร่องสวนเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูบริบทของที่ก่อน เป็นลักษณะร่องสวนเดิมนะครับ ก็ระดับก็จะต่ำกว่าถนนด้านหน้านะครับ ถ้าเคลียร์ริ่งเรียบร้อยก็อาจต้องถมเพิ่มประมาณสัก เมตรถึงเมตรครึ่งฮะโดยประมาณนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่าจะกว้างติดถนนนะครับ26 เมตร นะครับ เนี่ยติดถนนลักษณะลูกรังนะฝั่งนี้เป็นลูกรังแต่อีกฝั่งด้านโน้นจะเป็นคอนกรีตนะฮะฝั่งนี้ลูกรัง เป็นถนนสาธารณะนะเป็นแนวถนนลูกรังสาธารณะหน้ากว้าง26 เมตรแนวลึกอยู่ที่ 30.5 เมตร ที่ดินของเราจะหันหน้าไปด้านทิศเหนือและทิศใต้นะครับในโซนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่ดินว่างเปล่าสลับกับบ้านเรือนคนอยู่อาศัยบ้างนะตรงปากทางที่เราเข้ามาก็มีบ้านเรือนมีเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งด้านโน้นก็มีเพื่อนบ้านเป็นลักษณะบ้านเดี่ยวนะครับฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมีเพื่อนบ้านนะครับ สลับกับที่นานะครับ โซนนี้ส่วนใหญ่ก็ยังทำการเกษตรอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูขอบเขตของที่นะ ผมจะทำสัญลักษณ์ไว้โดยการปักเสาไม้นะครับแล้วก็พ่นสีแดงๆไว้นะครับ ก่อนวันโอนซื้อขายเราก็จะมีการรังวัดสอบเขตให้อย่างแน่นอนสำหรับท่านที่เข้ามาดูที่ดินเนี่ยชมที่ดินผมจะมีป้ายติดไว้ตรงเสาไฟฟ้านะเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ ขอบเขตด้านนี้ก็จะมาสิ้นสุดตรง เสาไม้ตรงนี้เลยนะครับ กว้างประมาณ26 เมตรแนวลึกอยู่ที่ 30.5 เมตรนะฮะ ด้านในก็มีบ้านนะฮะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านนะครับด้านหน้านี่ก็มีระบบไฟฟ้าผ่านเข้ามาแล้วนะ บริบทส่วนใหญ่ก็ยังเป็นนาข้าวอยู่อะ ฝั่งโน้นทำนาข้าวนะมีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยนะแต่ว่ายังไม่หนาแน่น น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินโซนอำเภอหนองเสือนะครับ โดยเฉพาะย่านคลอง13เพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยหรือทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าด้านหน้ามีไฟฟ้าผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะ